สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะของการเลือกตั้งนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีรวมไปถึงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนะคะในจุดนี้ก็เป็นจุดที่2ของวันนี้กันแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จุดแรกนะคะเมื่อช่วงเช้าเปิดหีบนะคะเราไปเปิดหีบที่สนามกีฬาพระราเมศวรนะคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มูฟมาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีค่ะเป็นเขตเลือกตั้งที่1นะคะอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีหน่วยเลือกตั้งที่2วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีตึกอำนวยการค่ะที่ห้องโถงนะคะเรียกว่าหรือว่าสนาม
ค่ะ ใช่ค่ะห้องโถงด้านล่าง ค่ะ
กีฬานั่นเองค่ะสำหรับในจุดนี้นะคะเราก็เขาเรียกได้ว่ารองรับนะคะผู้คนได้เยอะแยะมากมายเลยแหละดูจากสถานที่นะคะแล้วก็การเตรียมความพร้อมของหน่วยเลือกตั้งในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
100% เต็มนะคะมีการติดนะคะหน่วยเลือกตั้งนะคะว่าเราเนี่ยอยู่พื้นที่ไหนนะคะก็อยู่ที่บอร์ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่พี่นิวนะคะบอกอยากจะบอกเลยว่าเอ้ยกากบาทใช่ไหมพี่นิวว่ากากบาทแบบไหนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
หน่วยเลือกตั้งนี้มีเหมือนกันนะคะ
อ่า
ซึ่ง
มีบัตรแบบไหนบ้างที่ทำให้เป็นบัตรเสียบัตรแบบไหนบ้างที่เป็นบัตรที่สามารถใช้งานได้นะคะ
อ่า อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งมันจะมีวิธีการกากบาทให้เราดูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นรูปแบบนะคะที่พี่นิวแบบว่าอยากจะ
อา
present ของวันนี้เพราะว่าอยากจะนำเสนอเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าเราก็ยังไม่รู้เลยว่าอ้าวเรากายังไงถูกไหมคะบางคนก็บอกเอ้ยกากบาทกากบาทก็คือต้องกา
อยากจะนำเสนอค่ะ กายังไง อา กาแบบไหนล่ะกากบาทแบบไหน
แบบกาแบบไหนล่ะก็คือกากบาทนี่ก็จะมีรูปแบบนะคะค่ะ
นี่นะคะ ก็จะมีทั้งบัตรด
ตากล้องีค่ะตากล้องตากล้องค่ะ
<chuckles>
<laughs> ค่ะ
ในส่วนของบัตรดีนะคะก็จะเป็นกากบาทแบบนี้เต็มช่องเลย
อ่า อ่า
หรือสามารถกาเป็นบวกแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะกาเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ยังได้
หรือ อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อืมบางคน
เนาะแบบ ค่ะ
ใช่อย่างนี้ก็ยังได้นะ
ค่ะอย่างนี้ก็ยังได้
อ่า
เนาะ
เส้นปะเนี่ยเพิ่มเส้นปะไปนิดนึงแต่ว่าอย่าไปเลยเนาะเอาแบบ
แต่ไม่จำเป็นต้องเหอะอย่าไม่ต้องเหอะอย่างนี้ง่ายๆง่ายด้วยใช่ไหมคะ
เนี้ยดีสุดแบบเนี้ยนะคะดีสุดเนาะ ใช่แล้วก็บางทีแบบเอ้ยมีหางอาจจะแบบตวัดแต่ว่าจริงๆอ่ะก็คือมันก็ได้หมดนะแบบเนี้ยแต่ว่าสิ่งสำคัญคือขอให้มันเป็นรูปกากบาทแบบเนี้ยดีที่สุดนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วมันก็ง่ายที่สุดด้วย
อ่ะใช่
ใช่ไหมคะเพียงแค่ใส่กากบาทเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
อืม ใช่ทีนี้บัตรเสีย
ค่ะ
ดูกันบ้างบัตรเสียเป็นยังไง
อืม
บัตรเสียเนี่ยก็คือเนี่ยทำวงเล็บไว้แบบนี้ก็
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
ไม่ได้เนาะไม่ต้องทำ บัตรเสียก็คือไม่
ไม่เสียอะไรเลยไม่ใส่อะไรเลย
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆมันมีไม่ประสงค์ด้วยถูกปะ
ค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบไม่ใส่อะไรเลยแบบเนี้ยก็เสียหรือว่าวาดรูปเล่นแบบเนี้ยก็ไม่ได้
ค่ะ หัวใจชอบคนนี้ให้หัวใจได้ไหมคะ
ไม่ได้ให้หัวใจไม่ได้ต้องให้กากบาท
<chuckles> ให้กากบาทเท่านั้นนะคะชอบใครให้กากบาทเบอร์นั้นนะเบอร์เดียวด้วยเนาะ
อ่า อืม ใช่ค่ะหรือว่าจะกา2ครั้งก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
เนาะกา2ครั้งไม่ได้สี่เหลี่ยมก็ไม่ได้ดาวก็ไม่ได้กาอันนี้ก็คือกาเหมือนก็ไม่ได้นะไม่เหมือนตรวจข้อสอบหรือไม่เหมือนเวลาเราทำข้อสอบเนาะ
อืม อืม วงกลมได้ไหมคะ
วงกลมก็ไม่ได้นะวงกลมนี่ไม่ได้เลยนะคะจุดก็ไม่ได้นะคะ
อา อา
เรา ขอให้เป็นกากบาทแล้วกันนะแบบนี้แล้วกันนะคะ
แล้วก็ถ้าหากว่าเขียนกากบาทล่ะคะแล้วก็เลือกเบอร์ที่เราชอบได้ไหม
ไม่ได้
อย่างเช่นสมมุติว่ากากบาทปุ๊บแล้วก็เขียนเบอร์
ไม่ได้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไม่ได้เลยอันเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า
ไม่ได้เลย ข้างหน้ามันจะมีเบอร์บอกอยู่แล้ว
อืมใช่ข้างหน้ามันมีเบอร์ใช่
ใช่ไหมคะ เบอร์บอกอยู่แล้วว่า มีอะไรบ้างมีเบอร์อะไรบ้างแล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมให้เรา
อา ใช่ ใช
1 ช่องให้เรากาแบบนี้นะแบบนี้เท่านั้น
่ ใช่ ใช่หรือว่าชอบมากกา2อันได้ไหม
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เช่นเดียวกัน
อาค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะในจุดนี้พิเศษมากๆเลยนะคะเราก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะท่านอำพลอังคภากรกุลนะคะมาเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งกันด้วยค่ะซึ่งจะมีรองผู้อำนวยการกกต.นะคะมาเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งกันด้วยค่ะ
อืม ค่ะ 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 อา ค่ะ ค่ะ
สำหรับหน่วยเลือกตั้งนะคะทั้งหมดนะคะของจังหวัดลพบุรีของเรานะคะมี 1,045 หน่วยเลือกตั้งนะคะรวมไปถึงนะคะเรามีทั้งหมด
ค่ะใช่ค่ะ
30 เขตด้วยกันนะคะที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้เลือกตั้งกันในวันนี้ค่ะวันที่
ค่ะ
1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะซึ่งทุกคนนะคะท่านใดที่ยังไม่ตื่นนะคะยังไม่
อืม
ยังไม่มี
อา
รีแลกซ์
อาๆยังๆอา
ยังเขาเรียกว่าอะไรนะยังใช้ชีวิตอยู่บนเตียงอยู่
อาๆใช่
ก็ สามารถลุกขึ้นมานะคะมาออกใช้สิทธิ์ใช้เสียงเริ่มตั้งแต่เวลา
แล้วก็ ใช่
8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาเลยทีเดียวค่ะ
อาใช่ค่ะก็เวลานะคะก็ปิดหีบแหละนะคะ 17 นาฬิกาหลังจากปิดหีบเนี่ยแต่ละหน่วยเลือกตั้งเขาก็จะนับคะแนนแล้วก็ส่งผลคะแนนไปที่ให้นะคะที่ส่วนกลางนะคะของแต่ละอำเภอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างในพื้นที่เนี้ยก็คือเป็นพื้นที่ของเขต 1นะคะอำเภอเมืองเนี่ยเราก็จะส่งคะแนนไปที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะคะ
ทางนู้นก็ยัง
แล้วก็นะคะคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะคะก็สามารถนะคะติดตามนะคะไลฟ์ได้นะคะวันนี้เราก็จะติดตามสถานการณ์การเลือกตั้งไปตลอดทั้งวันเลยนะคะไปจนถึงปิดหีบแล้วยังไม่พอนะคะเดี๋ยวเราจะนู่นเลยค่ะจนนับคะแนนนะคะ เสร็จเวลาเท่าไหร่นะคะก็คือเราก็จะอยู่กับคุณผู้ฟังไปนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอีกช่องทางหนึ่งนะคะในการติดตามนะคะ NBT ภาคกลางวันนี้นะคะเราจะอัปเดตสถานการณ์กันในช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะสำหรับ จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์นะคะในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีของเราด้วยนะคะแล้วก็จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ของทางประเทศด้วยนะคะผ่านช่อง NBT 2 HD ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะโดยวันนี้นะคะจังหวัดลพบุรีของเราเนาะก็มีผู้ จำนวนผู้ที่สามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เท่าไหร่คะพี่นิว
ค่ะ
500,000
500,000 กว่าคนเนาะ 500,000 กว่าคน
500,000 กว่าคนนะคะแต่ว่าจำนวนเนี่ยอย่างที่เราบอกอย่างที่เราไล่เรียงกันไปแล้วแหละว่ามันอาจจะมีเขย่งกันบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่านายกเนี่ยเข้ามาในเขตเลือกได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดผู้ที่เป็นสมาชิกในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะต้องอยู่ให้ครบ
สมาชิก
1 ปีก่อนนะคะ
1 ปีเท่านั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนมันก็จะมีการเขย่งกระโดดไปนะคะ
ค่ะ ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันไม่เท่ากันใช้คำว่าไม่เท่าโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ในส่วนจุดนี้นะคะก็จะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะ
ค่ะ
ท่านอำพลอังคภากรกุลนะคะท่านสวามินีอิสระทะนะคะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีรวมไปถึงท่านรองผู้อำนวยการนะคะกกต.จังหวัดลพบุรีด้วยนะคะที่มาลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมนะคะแต่ละจุดแต่ละหน่วยนะคะของการเลือกตั้งในวันนี้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เองเราจะมีการไลฟ์สดเป็นช่วงๆนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับทราบถึงข้อมูลข่าวสารกันด้วยค่ะ
ค่ะ อืม เผื่อด้วยเผื่อเป็นการกระตุ้น
ใช
นะคะอยากให้
่เพื่อเป็นการกระตุ้นให้กับพี่น้องประชาชนนั้นได้มาอยากมาใช้สิทธิ์นะคะ
ได้ออกมาใช้สิทธิ์ ใช่
ซึ่งการเลือกตั้งนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีรวมไปถึงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีเนี่ย
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่เราจะเลือกคนดีเข้ามาพัฒนาจังหวัดนะคะให้จังหวัดของเรานั้นมีความเจริญรุ่งเรือง
อืม อืม อืม
มีความก้าวหน้ามีความทันสมัย
อืม
รวมไปถึงมีการกระจายมาตรการต่างๆของรัฐบาลเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันด้วย
อืม อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยว
ไลฟ์ธรรมดาก็พอ
ยูทูบไม่ให้คนดูเลย